เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney นะขอทุกคนมีเงินนับนันนะครับผม จากข่าว ARBIX นะครับผม Finance นะครับผมที่ผมลงไปในคลิปนะ ก็โดน rug pull ไปนะครับผมวิธีการ revoke นะครับผมป้องกันไว้นะเพื่อแบบเราจะไม่โดนมีปัญหานะครับผม connect ไปในตัว bsc.com token นะครับผมใส่ address ของเราเข้าไปนะครับผม จริงๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกส่วนใหญ่ ถ้าไม่ได้มีเหรียญอะไรเยอะในกระเป๋านะ ก็กด revoke ไปนะครับผม อย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับผมเพียงพอสำหรับการป้องกันนะครับ ไม่มากก็น้อยนะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับผม รอสักพักนะครับผม เมื่อ revoke เสร็จนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นสาระสำคัญแล้วนะในตอนนี้ จะเห็นว่าผม ใส่เข้าไปในบางตัวนะครับผมที่ใช้นะฮะในตัวเค้กนะ ซึ่ง เดือน12ไปทำอะไรตอนนี้วะอะไรติดเค้ก จำไม่ได้ 7.5 เค้กคืออะไร revoke เผื่อไว้นะครับผมอันไหนที่เราจำไม่ได้นะ ถามว่า revoke หมดได้ไหม revoke หมดได้ครับผมแต่ต้องใช้ BNB พอสมควรนะในการ revoke นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวไอตัวที่มีปัญหานะอันนี้ revoke ไปแล้วนะครับผม มันจะน่าหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับ คือ ไอตัว approve เนี่ยที่มัน approve ได้นะเราจะเห็นนะครับว่ามัน approve ตัวไหนได้บ้างนะครับผมซึ่ง AIOZ Network เราใช้อะไรไปวะ เดี๋ยวเปิดเป็น case study ให้ฟังนะครับผมซึ่งตัวนี้ทำให้ผมหงุดหงิดใจพอสมควรนะครับผมของไอตัว ARBIX นะครับผมอย่างแรกก็คือ เคสนี้เนี่ยผมขอ ตัวบทสรุปมานะครับผมเพราะว่า อันนี้สรุปได้เขาสรุปได้ดีนะครับผมของคุณชานนท์นะครับอันนี้ขอเข้ามาแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวนะขออนุญาตนะ ตัว ARBIX Finance เนี่ยส่วนหนึ่งที่มันโดน rug pull ไปนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ ควรจะต้อง จดจำไว้นะครับเป็นบทเรียนนะครับผมอย่างแรกก็คือ อย่างที่ผมพูดนะต่อให้คือผมอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบ Underdog นะครับผมหรือเว็บที่มีความเสี่ยงนะ สำหรับใครที่เข้ามานะครับผมที่คิดจะ ประหารตัวเองนะครับผม ในช่องผมเนี่ย ก็ อยากจะบอกว่าอย่ารีบขนาดนั้นนะครับผม เพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือตัวผมเนี่ยผมพูดกับคุณทุกคนนะ มันมีโฆษณาเข้ามาหาผมเสมอนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าผมจะไม่รับโฆษณาแปลกๆนะที่ทำให้ตัวคุณมีปัญหานะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับตัว ARBIX นะหรือตัวเหรียญอื่นที่เป็นเหรียญ scam นะครับผม แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอทีละเรื่องนะ อย่างแรกก็คือความคิดเห็นที่เกิดขึ้นมาของทุกคนนะครับผมอย่างแรกก็คือผมจะรับความคิดเห็นทั้งหมดมานะแล้วผมก็ เอามาลงส่องเหรียญนะครับผม นั่นคือสิ่งที่ผมทำในช่องของผมนะ ช่องผมจะมี2ช่องทางที่ส่งมาได้นะครับผมก็คืออีเมล Telegram มีหลายช่องทางแหละอีเมล Telegram Discord มีปัญหานะฮะมันส่งจำกัดนะครับ7วันเท่านั้นนะครับผม แล้วก็อีเมลของผมนะครับผมถ้ามีเรื่องเร่งด่วนจริงๆนะสามารถส่งมาได้นะครับซึ่งผม อันนี้ผมอยากจะบอกทุกคนชัดเจนนะครับผมใน ตั้งแต่ต้นปีนี้เลยนะจนถึง เหรียญต่อๆไปในอนาคตนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงไม่ได้ฟังรายละเอียดผมให้ชัดเจนนะผมว่าผมก็พูดชัดเจนนะทุกๆเหรียญที่ผมพูดนะครับผมก็คือ เหรียญ มันมีเหรียญ shit token เหรียญ meme utility coin นะครับผมซึ่งผมพยายามพูดให้ชัดเจนเท่าที่ชัดเจนได้นะและผมเน้นย้ำเสมอว่าผมไม่ได้ให้คุณลงทุนตามผมนะหรือให้คุณทำตามผมสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมบอกความเสี่ยงที่เกิดขึ้นไว้แล้วซึ่ง ไอตัว ARBIX เนี่ย มันทำได้ดีจริงๆนะครับผมในการ scam นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยน นิดนึง คือผมลงเหรียญอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมจะไม่ลบคลิปทิ้งนะครับผม เพราะว่า หลายๆครั้งหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมผมไม่ลบคลิปทิ้งนะอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นสิ่งที่ผมลงไปแล้วผมไม่ลบอยู่แล้วนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งถ้า ของพวกเนี้ยมันเป็นหลักฐานชั้นดีอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับการที่ผมทำนะ คือผมทำเหรียญทุกเหรียญอ่ะผมพยายามทำโดยสุจริตใจทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ ไอ้ที่ผมต้องติด scam alert ขึ้นมาเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือบางคนไม่เข้าใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ไอตัวเดี๋ยวนะผมขอไล่เรียงก่อน ผมต้องเปิดคลิปนี้ไล่เรียงให้ดูครับผม เดี๋ยวนะขอเข้าไปดูในลิงก์เปิดลิงก์ให้ดูเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือมันจะทำให้คุณ
เอาเลยครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney
เราปิดเสียงนะครับเราไปดู ARBIX ในทีละส่วนนะที่ผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะขอใช้ปากกามาวงก่อนอันนี้เป็น case study ชั้นดีนะสำหรับใครหลายคนที่เข้าไปนะครับผมอย่างแรกเลยนะ อย่างแรกที่สำคัญนะครับผม Twitter นะครับ ผู้ติดตามจำนวนน้อยเกินไปครับ อันนี้เป็น case study อย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะเคสเลยนะ คือ ข้อแรกคือผมคิดว่ามัน ไม่ปลอดภัยแต่สำหรับผมผมชอบเสี่ยงอันนี้ต้องแยกก่อนนะครับผม อ่ะเรามาดูกันต่อ อันที่สอง นะครับผม ที่มันไม่ปลอดภัยนะ คือ ระยะเวลาครับ แคมเปญระยะเวลาเนี่ย มันไม่ควรจะเยอะขนาดนี้นะครับผม ในการจะได้แคมเปญของเหรียญนะส่วนใหญ่มันจะประมาณ สัปดาห์หนึ่งนะครับผมอย่างมากสุดนะ โดยบวกลบนะครับผมอันนี้สำคัญนะ สำหรับใครที่ดูใน Community Airdrop ถ้าเกิดมีในอนาคตนะครับผม เช็คเวลาให้ดีครับ เวลาน้อยก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยครับผม โอเคเรามาต่อกันนะครับ อ่ะอันนี้สำคัญ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะผม arbitrage ตอนที่ผมอธิบายคลิปผมอาจจะไม่อธิบายชัดเจนเพียงพอนะ arbitrage อ่ะ คือเราเอาเงินไปฝากเขาแล้วเขามาจัดสรรเงินเรานะเราไม่ได้เป็นคนยุ่งเกี่ยวกับเงินเรานะครับผมอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะ มันถึงได้เปอร์เซ็นต์กลับมานะครับผม แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกปวดใจนะคือ Certic Audit นะครับผมที่ผมบอกไปในคลิปแล้วนะว่ามันยังไม่ได้ผ่านเต็มร้อยนะให้เรามาระวังให้ดีนะครับผม แต่นั่นแหละที่ผมชอบนะผมเป็นคนชอบ เหรียญที่ลงนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆเดี๋ยวนะมันจะมีอันนึงที่ผมบอกไว้นะครับผมในส่วนของ ผู้พัฒนา ความเสี่ยงที่มันใส่นะครับผมมันไม่ได้ใส่ส่วนนี้มานะครับผมคือ เดี๋ยวนะผู้พัฒนาผมไม่ได้ใส่ไว้ว่า คือตัว เนี่ย Audit History เนี่ยมันมีก็จริงนะครับผมแต่ประเด็นก็คือว่ามันไม่เปิด Skynet ให้เรานะครับ ถามว่าเขาส่ง Audit ไปแล้วเขาสามารถกลับมาแก้ไขได้ไหมเขากลับมาแก้ไขได้นะครับผม อันนี้ผมฝากไปนะ เพราะว่าผมชอบเสี่ยงนะครับผมบอกไปแล้วนะในคลิปตั้งแต่คลิปแรกๆของผมนะทุกๆเหรียญที่ผมเอาออกมานะครับผมอย่างน้อยที่สุดผมก็จะลงเงินไปบ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยนะ ถามว่าตอนนี้ได้กลับคืนมาไหมคำตอบครับผมคือไม่ได้กลับคืนมาแล้วนะครับผมเพราะ transaction ของมันโอนย้ายไปที่ เหรียญ Ethereum นะอ่ะอันนี้ core team สำคัญครับผมจุดหลักคือ core team ตรงนี้ครับ ผมได้บอกไปแล้วนะตั้งแต่ในคลิปนี้นะครับผมตัว core team ไมเคิลลูเกอร์เนี่ย คนนี้เป็นผู้ พัฒนา Meta นะครับผม ซึ่งผมไปดูใน LinkedIn แล้วนะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ARBIX นะ แต่ผม มันเป็น underdog อ่ะผมชอบผมบอกแล้วนะว่าผมเป็นคนชอบเสี่ยงนะครับผมซึ่ง เมื่อเราเห็นนะครับผมในลักษณะนี้นะ ที่มีชื่อของผู้ที่มีอิทธิพลในโลกของคริปโตนะครับผมเกิดขึ้นมานะสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับผมถ้าเขาไม่ได้มี LinkedIn นะ LinkedIn นะครับผมที่เขาทำนะ ว่ามี ARBIX Finance ขึ้นมานะครับผมหรือมีส่วนเกี่ยวข้องนะสันนิษฐานไว้เลยว่ามันคือ scam ไว้ก่อนนะครับผมอันนี้สำคัญนะครับผมเป็น case study สำคัญนะที่ ผมเชื่อว่าปีใหม่นี้ทุกคนน่าจะไม่เจอปัญหานี้แล้วล่ะนะในอนาคตนะครับผมถ้าเจอ ถ้า ในโปรเจกต์ไหนที่เป็นโปรเจกต์arbitrage ในอนาคตนะครับผมหรือโปรเจกต์ไหนที่เป็นโปรเจกต์ finance ในอนาคตนะคุณดู สามสิ่งให้ชัดเจนนะครับผม core team ถ้าเขามี core team แล้วมีชื่อที่เป็นระดับ head ของโลกนะครับผมให้ไปเช็คใน LinkedIn นะ ง่ายๆครับผมคุณแค่กดเข้าไปใน LinkedIn นะ พิมพ์ก็ได้พิมพ์ชื่อก็ได้ครับผมไมเคิลลูเกอร์ ไมเคิล มิกาเอลอ่ะน่าจะเป็นมิกาเอล ลูเกอร์ คือเราต้องเข้าใจอย่างนะครับผมว่าบางทีอ่ะชื่อมันไปตรงกับคนที่มีศักยภาพนะครับผมในโลกใบนี้นะ เนี่ยระดับเนี่ยเป็น Meta เนี่ยเราก็ต้องมีความเชื่อมั่นไม่มากก็น้อยถูกไหมครับผม แต่แน่นอนที่สุดว่าในคลิปนี้ทำให้เรารู้นะครับผมว่า มันไม่ใช่คนเป็นจริงๆนะฮะ ทุกๆคลิปที่ผมบอกเสมอนะความเสี่ยงมันมีนะครับผมซึ่งอันนี้ผมได้บอกถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะสำหรับคนที่โดนนะครับผม อย่าเพิ่ง ผมขอเอาของคุณชานนท์นะครับผม ยักษ์ไหลนะครับผมมาพูดให้ฟังนะอันนี้ผมขอเข้าไปแล้วนะ คำถามของแพลตฟอร์มนะครับผมที่เพื่อฟาร์มที่ดีนะเราดูอะไรดูที่ได้อะไรบ้างคำตอบนี้เราไม่สามารถตอบตรงๆได้นะครับที่เขาบอกนะคือ Market Cap ที่เราดูได้นะอย่างเช่น เดี๋ยวนะ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับเบื้องต้นนะ อันนี้ผมขอใช้ตัวเนี่ยนะตัวนี้มันดู ใช้ตัวไหนที่ใกล้เคียงดีวะ เดี๋ยวนะ Warden ก็มีฟาร์มนี่วะเดี๋ยวนะไม่ใช่อัพ Warden ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวนะหาตัวที่ใกล้เคียงดีกว่าเอาตัวมันนี่แหละมาเดี๋ยวนะ อย่าลืมนะครับผมถ้าใครที่หลวมตัวเข้าไปแล้วนะครับผม revoke ออกมานะครับกันไว้ก่อนนะป้องกันนะครับ ดู ฟังลิ้นพันกันหมดแล้ว ดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม ขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะ fully นะครับผม market cap นะ market cap นะครับผมที่มีจำนวนมหาศาลนะอย่างหนึ่งก็คือเพื่อความปลอดภัยของคุณนะครับผมที่เกิดขึ้นนะ อัลปาก้าได้นี่หว่า คือ เราดูเคสได้นะครับผมอย่างที่เขา ฟ้องเกินนะ50 ล้านนะครับผม มีโอกาส rug pull สูงนะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะผมสำหรับใครที่ลองเข้าไปอ่านนะเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมแล้วก็มี ทีมที่ทะเลาะกันดราม่ากันนะครับและอีกหลายเจ้าเนี่ยที่รับการ audit จาก auditor นะครับผมหลายสำนักก็ rug pull ได้นะครับผม เคส Arbix เนี่ยมีรีวิวเขียนจากสำนักต่างประเทศหลายสื่อก็โฆษณาธุรกิจดูน่าจะเป็นไปได้นั่งเช็ค APR ก็ใกล้เคียงความเป็นจริงสุดท้ายจริงๆผมคิดว่าน่าจะเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าเพื่อให้ bubble ใหญ่ขึ้นและคงสภาพอยู่ได้คนเลยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ตามความคิดของคุณชานนท์นะซึ่งผมว่าใกล้เคียงนะครับคำถามนะครับทฤษฎี arbitrage แบบนี้ทำได้จริงไหมผมตอบว่าทำได้นะครับผมอ่านมาแล้วมีอนาคตแพลตฟอร์มทำแบบนี้อีกแล้วจะ rug pull ไหมอันนี้เขาบอกว่าเขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าแพลตฟอร์มไหนจะทำในอนาคตแบบ Arbix เนี่ยผมมั่นใจว่า on chain แน่นอนเพราะคุณจะเอาเงินไป arbitrage ก็คือ centralized exchange นะครับผมคือเอาเงินไปฝากเขานะครับผมแล้วมันปลอดภัยไหมคือ centralized อ่ะมันหอบเงินลูกค้าหนีได้นะครับผมมันไม่ใช่ decentralized นะครับผม แล้วก็ มันจะเอาไป arbitrage ก็คือเอาไปส่วนต่างยังไงนะครับก็เข้าใจตรงนี้นะคือถ้าตลาดคนกลางมันมีเนี่ย มันจะเอาส่วนต่างมาได้เนี่ยอย่างหนึ่งก็คือคนกลางต้องเป็นคนทำมาส่วนต่างขึ้นมานะครับผม แล้วก็ มีคนกดกิ่งขออนุญาตนะครับเอาให้เสร็จก่อน ที่ปลอดภัยเป็นไปได้เนี่ยในเวลานี้เนี่ย ต้องหาทางที่มันเป็น stable coin นะครับผมที่ทำได้ 20% นะ คือมันมี 40% มันมีครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 20% บวกลบนะครับผมไม่มากกว่านี้นะแล้วก็บางฟาร์มที่เห็นว่าดีนะครับแต่เราไปเจอ Foxy นะเราจะต้องใส่แบบ รูปแบบที่ คนเข้าใจก็คือว่าเรา เหมือนกับ เอากล้องวงจรปิดนะครับไปติดที่หน้าฟาร์มของเขาเนี่ยดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือต้องรีบแจ้งมาทันทีนะครับผมใน Telegram คิดง่ายๆคือว่า KSW เนี่ยมี Certic Skynet นะครับส่วนตัวเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะอันนี้สำคัญอย่างหนึ่งผมอยากจะบอกก็คือ อันเนี้ย สำหรับเราเข้าไปนะส่วนนี้ผมไม่ได้ค่อยได้บอกใครนะครับผมเพราะว่าบางทีผมก็ลืมบอกนะเพราะส่วนใหญ่มันไม่ใช้กัน Skynet นะครับผมเปิด 24 ชั่วโมงนะมันป้องกันอะไรเกิดขึ้นได้ครับผมมันสามารถที่ทำให้เรารู้ตลอด 24 ชั่วโมงได้ว่า ตัวโค้ดตัวเหรียญมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมอันนี้สำคัญนะสำหรับใครที่ เหรียญไหนที่เปิดตรงนี้มันความไว้เนื้อเชื่อใจมันเยอะขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะ ฮะข้อคิดนะครับผมจากคุณชานนท์นะครับผมได้เขียนไว้ได้ดีนะผมเลยต้องขอเขามานะครับผม ข้อคิดก็คือว่าจะฟาร์มที่ไหนครับความเสี่ยงเหล่านี้ให้เราต้องรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนนะ พนันว่าเราไม่ทำ seed หรือ private key หลุดแน่ๆนะครับผมหรือโดนมันแวร์ไปเผลอกรอกที่ไหนนะ seed private key ก็คือไอตัวที่เราใส่ใน MetaMask นะที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นๆนะครับพนันว่า chain ที่เราฟาร์มยังไม่ระเบิดนะครับผม BSC ก็มีสิทธิ์ระเบิดนะครับคือ My Block ต่อไปต่อไม่ได้ลองไปหาดูมันมีปัญหาใหญ่มาตั้งนานแล้วนะคือไอตัว BSC มันมีปัญหาเคยเกิดขึ้นนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้ขอไม่ลงรายละเอียดนะขอ skip ไปก่อนนะครับผม พนันว่า USDT ยัง peg 1ดอลลาร์ได้นะครับผมนั่นหมายความว่าคุณต้องเข้าใจกันนะ USDT มันไม่ได้คง stable นะครับผมเป็น1ดอลลาร์ 100%นะมันเอา เงินดอลลาร์ประมาณรู้สึก 10% 20% เนี่ยแหละนะครับผม แล้วก็เอาส่วนต่างนะที่มีคนเข้าไปนะเอาไปซื้อกองทุนระยะสั้นนะครับผมเพื่อจะคง stable เหรียญนี้ให้ได้นะครับแล้วก็พนันว่าฟาร์มต้นทางที่เราไปฟาร์มยังไม่สามารถเอา LP ออกมาได้ล็อกออกมาได้นะครับ rug pull ออกมาได้ ข้อนี้ยากนิดนึงคือเราเลือกที่KSW กรองออกมาให้แล้วนะครับผมไม่ต้องใช้ก็ยังได้นะ เพราะว่าเวลา KSW เลือกฟาร์มเข้ามาเรา audit ซ้ำอีกรอบไม่สนด้วยว่าฟาร์มนั้นผ่าน auditor เจ้าไหนมาบ้างนะครับผม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะสุดท้ายแล้วนะแม้รับความเสี่ยง 1-4 ได้นะก็ต้อง RDYOR นะครับหรือ MM สม่ำเสมอนะครับผมอันนี้ ก็คือมันต้องใช้หลักการในความคิดนะที่เกิดขึ้นนะครับผมคือคุณต้องพิจารณาในความคิดที่เกิดขึ้นของตัวเองนะว่าคุณสามารถรับความเสี่ยงนั้นได้หรือเปล่านะครับผม Auditor ไม่ว่าจะกี่สำนักก็ไม่สามารถ audit จริยธรรมของแพลตฟอร์มได้หรอกนะครับอันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญที่สุดนะครับผมคือ อย่างที่ผมเคยพูดหลายครั้งนะครับผม dev อะ มันมีความโลภเสมอนะครับผมแล้วก็ต่อให้คุณเช็คขนาดไหนก็ตามนะคุณก็ไม่สามารถที่จะ ตอบโจทย์ข้อนี้ได้นะครับผมอันนี้เป็น case study ที่รับปีใหม่นะที่ผมไปทำบุญมาแล้วก็ได้ยินข่าวพอดีนะครับผมแล้วก็เลย ยังอัดได้ 100% ไม่ได้นะครับผมก็เลยมาทำในวันนี้นะ case study นี้เนี่ยสุดท้ายแล้วจะเป็นเคสหนึ่งที่ทำให้คนไทยแข็งแกร่งมากๆนะครับผมไม่ว่ามันจะลงไปในเพจไหนนะครับผมคลิปไหนก็ตามนะครับผมหรือคนที่มีชื่อเสียงในโลกคริปโตนะหรือคนที่มีชื่อเสียงในเพจนะครับหรือคนที่ยิง ad จำไว้ย้ำไว้อย่างนะครับถ้าใครมียิง ad คุณนะดันโฆษณาคุณนะ ระมัดระวังให้ดีนะครับผม อย่างแรกที่สุดก็คือในช่องผม ใช้สิ่งหนึ่งสำหรับทุกคนนะครับในช่องก็คือความซื่อสัตย์นะ พอทุกคลิปที่ผมทำผมจะไม่ลบคลิปทิ้งนะครับผมเพราะว่ามันคือความซื่อสัตย์ของผมนะและผมก็จะย้ำเตือนเสมอว่าสิ่งไหนที่ผมผิดพลาดนั้นก็คือความผิดพลาดของตัวผมเองนะครับที่เกิดขึ้นนะและผมก็ไม่พยายามจะให้ทุกคนนะครับลากความผิดพลาดนั้นเข้ามา สู่ตัวเองเสมอนะครับผม ส่วนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผม ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมตั้งสติให้ดีนะครับผมเพราะว่าในปี 2022 นี้เนี่ยผมเชื่อว่าไอ้ตัวเก่าๆนะครับผมที่เป็นเหรียญ หลอกลวงนะครับเหรียญ scam เหรียญ rug pull นะครับมันจะลดลงแล้วคุณจะดูได้มากยิ่งขึ้นนะถ้าคุณดูตามคลิปนี้ของผมนะครับผมอย่างน้อยที่สุดคือคุณจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าคุณเข้าใจในหลักการและเหตุผลนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือคุณจะปลอดภัยและคุณก็จะไม่โดนนะครับผม สุดท้ายแล้วผมอยากให้ทุกคนนั้น ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้นะครับ อย่า ส่งข้อความเรื่องผูกคอในช่องผมบ่อยๆนะครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่าช่องผมนั้นไม่ได้วิเคราะห์เหรียญให้คุณฟังนะ ตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะครับผมไม่เคยวิเคราะห์เหรียญให้คุณฟังนะแม้แต่เหรียญเดียวนะครับผม ผมเล่าประวัติมันให้คุณฟังนะครับ โอเคครับผมรักทุกคนนะผมไม่อยากให้ทุกคนคิดสั้นนะครับผมฆ่าตัวตรงฆ่าตัวตายนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ไร้สาระนะสำหรับผมผมมองอย่างนี้นะครับผมว่า ทุกครั้งที่ผมทำคลิปผมเตือนคุณเสมอนะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมคุณต้องระมัดระวังในสิ่งที่คุณจะทำเสมอนะ และใครมีปัญหานะครับผมส่งข้อความมาหาผมได้โดยตรงนะครับผมเพราะว่าผมจะรีบตอบให้นะอย่างมีน้องคนหนึ่งส่ง เทเลแกรมมานะครับซื้อ Meta Hero ไปนะครับเยอะนะครับก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่บางทีผมไม่ได้ตามเหรียญทุกเหรียญคุณต้องเข้าใจผมนะคือคุณส่งมาหาผมผมส่งให้คุณดูปุ๊บผมไม่ได้ตามแล้วนะครับ บางเหรียญที่ผมลงทุนไปผมก็ลงทุนให้คุณดูนะแล้วถ้าผมขาดทุนก็คือผมขาดทุนนะครับผม อันนี้ผมชัดเจนนะ ผมรักทุกคนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับมีปัญหาอะไรสอบถามมาได้เสมอนะ